ใจ เอฟ ซี วันนี้เราจะพามาจับอึ่งนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ เออ ฝนตกเยอะน้ำท่วมนะคะ เราจะจับอึ่งหน้าอพาร์ตเมนต์นะคะ จับอึ่งจับอึ่งกันจ้า ไอ้ถามแม่บ้านบอกโอ้โหจับอึ่งติยายมึง ระวังเด้ออึ่งจิงับขาเอานี่ค่ะไป เราจะทำวิธีจับอึ่งนะคะเพราะเราได้ยินเสียงอึ่งมันร้อง เราดูจากคลิปนะคะ ว่าอึ่งมันจะมองเราตาแป๋วๆนะคะเราก็ลองดูนะคะสิได้จักโตบ่ปะ เอฟ ซี ไปกันค่ะ ไปจับอึ่งนะคะ จับอึ่ง นี่ค่ะ ก็พาเดินนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นที่ของใครจะโดนข้อหาลักอึ่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ ขอเห็นจะคอนเทนต์ด้วยค่ะเดี๋ยว จับอึ่งนะคะ มันคือห้องดีแท้ใส่ในคลิปบอกว่ามันสิแนมเฮาเฮาย่างมามันสิโดดใส่ ใส่ล่ะบ่แม่นมาเจออันอย่างอื่นนะคะบ่เอานะคะอึ่งนะอึ่งเอาอึ่งอย่างเดียวเด้ออย่างเสียวอึ่งอ่างอึ่งอ่างนี่ค่ะ จับอึ่งนะคะนี่ค่ะโอ้เจ้าของหอบ่อยู่ หรือว่าเจ้าของหออยู่ข้างในบ่อยู่โอ้ยมาขโมยอึ่ง <laughs> ว้าวเล่นก็ว้าวเล่นจับอึ่งจับอึ่งเอามาแม่เต้นให้จักโตเนี่ยอึ่งข่อยกำลังมาเฮ็ดคอนเทนต์ อึ่งมันคือบ่เต้นคือคลิปเขาล่ะใส่คลิปบอกว่าเฮาย่างมาอึ่งมันสินอนกลางเว้นนอนเว้นกลางคืนมันฮ้องกลางคืนบ่กล้าออกมาจับหรอกค่ะยามมันตอดเอา อึ่ง เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วอึ่ง นั่นได้ยินเสียงอึ่งแล้วค่ะอึ่ง นั่นอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่งอ่างอึ่งอ่างออกมาซะแม่ ออกมา ออกมาเข้ากล้องแม่ นั่นได้ยินไหม เอฟ ซี อึ่ง อึ่ง โอ้ยมันห้องซื้อมันบ่ออกมาหายาเอาออกมาใจคอยจักโตแน่สูพอยากลเข้ากล้อง มาค่ะ เอฟ ซี จับอึ่งโซ ออกมาแม่อึ่ง คือบ่มีเลย มาคอยอยู่ทั้งห้องคือเสียงดังคักแท้อึ่ง มีบ่อึ่งมีบ่โอ้ยกูได้โตนเจ้าของเดี๋ยวว่า อึ่งจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ซ้ายมันห้องอยู่แวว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 ข่อยลงมาคือบ่มีพูดนะภาชนะจับอึ่งเพื่อนก็ได้เนาะโอ้ยเอาถังใหญ่มาใส่เนี่ย โอ้ถ้าจับได้ก็จะทำเป็นอาชีพเลยบื้อ อึ่ง โอ้ยอึ่งนอนหลับเบิดแล้ว เอฟ ซี ขา อีซันโดนอึ่งหลอกค่ะ ใส่ละอึ่งอยู่ใส่สู อ่ามึงเอ้ยความหวังว่าสิได้อึ่งจักเต็มคู่ถังพุ่นละค่ะเนี่ย เอามาบ่ได้จักโตเลย อึ่ง อึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่ง อึ่งอ่างอึ่งอ่าง โอ้ยอึ่งห้องหาอึ่งมันสิบ้าบ่ละสู อึ่งจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ส่วนมากเขาจับกลางคืนเนาะกลางคืนก็บ่กล้ามาดอกค่ะตาบ่เห็นหุง มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ในคลิปเขาก็บอกว่าอึ่งมันสิแนมเฮาตามันบนโปน คนมาจับอึ่งกับตาบ่ดีมันสิได้อึ่งบ่สู้อึ่ง หามเลย อึ่ง ขอจักโตแน่กำลังเอาคอนเทนต์ อึ่งจ้า ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขาประจำทางที่นี่ขอได้โปรดส่งอึ่งไม่ข้าทำคอนเทนต์หนึ่งโตเถอะข้าจะจับอึ่งโซ ข้ากำลังจะทำคลิปจับอึ่งโซ ขออึ่งได้โปรดเมตตาข้าสักหนึ่งโตเถอะออกมาให้ข้าจับซะดีๆมอบตัวซะดีๆอึ่ง ออกมามอบตัวซะดีๆอึ่ง อึ่งจ๋าจะออกมามอบตัวให้ข้าจับซะดีๆเร็ว หนึ่งตัวใครจะเป็นอึ่งโชคดีแล้วโอ้ยหายก่อยแน่สู ก่อยสิเฮ็ดคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี เบิ่งอึ่งจ้า อึ่ง โอ้ยตายแล้วแม่บ้านจะไปจ้างแม่บ้านมาซอยจับบอก แม่บ้านจ้าวิธีจับอึ่งยังไงจ้า อึ่งจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ เดินตามโอ้ยเจอแต่ขี่หมาโอ้ยอึ่งบ่มีมีแต่ขี่หมา โอ้ยบัดขี่หมาคือเห็นเดียวอึ่ง โอ้ยอึ่งบ่ห้องเลยว่ะ มันมาขึ้นตีสี่ตีห้าคือห้องดังเดี๋ยวสูมันมืดเนาะ เดี๋ยวมืดแรงเดี๋ยวนะอึ่ง อึ่ง โอ้ยเงียบปิบเลยเขาบอกว่ามันอยู่ในน้ำบ่เอาใส่เบิ่งในน้ำมีวะ อึ่งจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใครอึ่งอึ่งอึ่งตื่นตื่นตื่น บ่มีอะตื่นตื่นตื่นอึ่งอึ่งอึ่งเขาไปจับกันจังไดวะเขาคือจับได้วะ อึ่งจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร ออกมาให้ข่อยจักโตในอึ่งข่อยสิให้รางวัลเจ้ามาให้ข่อยจับโซ่เนี่ย เอฟ ซี มันไม่มาเลยอะอึ่ง โอ้ยสูอุ่นเอาทั้งถาดทั้งคู่ถังมาเลยสิ ทั้งถาดทั้งคู่ถังมาหวังสิได้อึ่งเบิ่งติล่ะแต่อีโตนบ่ โอ้ยเนาะ ใจหาล่ะ มา เอฟ ซี คลิปนี้ไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวเจออึ่งสิเฮ็ดคลิปใหม่วาสนาบ่มีละเมื่อ อึ่งบ่มีเมื่อเมื่อเมื่อ บ่เป็นตาได้ละไป กลับ